สวัสดีครับ วันนี้ มาบอกกล่าวกันนะครับในหัวข้อการแพทย์ทางเลือก อาจจะไม่ใช่ทางรอด หมอยกตัวอย่างเคสให้ฟังนะครับ คนไข้คนนี้เนี่ยเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกนะครับ ก้อน พบตั้งแต่เดือนสิบปีหกสี่นะฮะขนาดนั้นนะก้อนขนาด สองจุดเก้า เซนคูณ สี่จุดแปด เซนคูณ สามจุดห้า เซน แล้วก็มีการกินฐานกะโหลกศีรษะเล็กน้อยละแล้วก็มีก้อนที่ต่อมน้ำเหลืองด้านขวานะครับขนาดประมาณสัก สองจุดสาม เซน ก็จะเป็นมะเร็งประมาณระยะที่สามนะครับตัดชิ้นเนื้อยืนยันนะครับว่าเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกจริงๆตอนนั้นก็มาถึงโรงพยาบาลจุฬาแล้วนะครับ แต่ว่าท่านก็หายไป ไปกินยาสมุนไพรตั้งแต่เดือนมกราปีหกห้า ก็กินไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งผ่านไปอีกห้าเดือน มาด้วยการปวดศีรษะ เริ่มมีอาการตาเหล่ มองไม่เห็นทางด้านข้างพอตาเหล่ปุ๊บเนี่ยเราเรียกมะเร็งระยะที่สี่เลยนะครับ ก็ ตรวจร่างกายเนี่ยก็พบต่อมน้ำเหลืองขนาดใหญ่ขึ้นเป็นสี่เซนนะครับแล้วก็มีอาการ เส้นประสาทที่ไปเลี้ยงตาเนี่ยพิการนะครับก็คือทำให้ตาเหล่นะครับแล้วก็ มาตรวจที่โรงพยาบาลจุฬาคราวนี้ ก็ต้องถือว่าดีนะครับเพราะว่า เริ่มรู้แล้วว่าทางที่ตัวเองไปเนี่ย มันไม่ใช่ทางที่ถูกต้องนะครับก็มาหาแพทย์แผนปัจจุบันเราก็พยายามจะช่วยเต็มที่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูรูป ข้างซ้ายเนี่ยเป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือเราเรียกว่า ซี ที สแกนนะครับของเดือนตุลาปีที่แล้ว ตรงกลางเนี่ยเป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ของปีนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นภาพ เอ็ม อาร์ ไอ ของปีนี้เช่นเดียวกันจะเห็นว่าระยะเวลาผ่านไปประมาณสัก ห้าหก เดือนเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เขาเรียกว่าไซนัสนะครับไซนัสบริเวณจมูกเนี่ยก็เริ่มมีอาการหนาตัวขึ้นพวกนี้เกิดจากไซนัสอักเสบนะครับ อันนี้เรามาดูก้อนกัน เดิมเนี่ยขาวๆนิดเดียวตรงนี้นะครับเห็นตรงนี้ไหมฮะตรงนี้คือเขาเรียกว่า cavernous sinus นะครับแล้วก็ เต็มไปด้วยก้อนมะเร็งละนะครับพอทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าก้อนมันเบียดแล้วก็กินกระดูกไปเรียบร้อยแล้วก็เบียดก้านสมองแล้วนะครับก็ต้องถือว่าตอนนี้อาการหนักละ ระยะก็เปลี่ยนดูด้วยตานะครับเห็นไหมตรงนี้ใสๆเลยนะครับไม่มีก้อนตรงนี้ก้อนเริ่มเทิมเลยเห็นไหมฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นก้อนเช่นเดียวกัน ฐานกะโหลกศีรษะเนี่ยโดนมะเร็งกินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าเสียดายนะครับเพราะว่าถ้ารักษาตอนนั้นน่ะณเดือนนี้รักษาจบไปแล้ว นี่เดือนตุลาปีหกสี่เช่นกันนะครับเราก็ไล่ดูก็เห็นว่าก้อนมะเร็งเห็นชัดเจนนะครับแล้วก็กินกะโหลกศีรษะตรงเนี้ย ที่เป็นกระดูกฐานกะโหลกศีรษะเนี่ยทำให้ปวดหัวนะครับ เดิมก้อนประมาณขนาดนี้ จริงๆตอนแรกก็ใหญ่พอควรอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ใหญ่มากแล้วก็กินฐานกะโหลกศีรษะไปเรียบร้อย ตรงนี้คือกระดูกฐานกะโหลกศีรษะนะครับ ก็จะเห็นว่ากระดูกเนี่ยผุไปละสีขาวๆ ตรงนี้คือก้อนทั้งหมดนะครับ มาดูต่อมน้ำเหลืองบ้าง ตอนแรกก้อนขนาดเล็กๆแค่นี้เองนะครับ ตอนนี้ใหญ่โตมโหฬารนี่ข้างขวานะครับ แล้วก็ลามมาข้างซ้ายด้วย ตรงนี้ก็จะเห็นว่าก้อนใหญ่ชัดเจน แล้วก็มันกินเข้าไปในกล้ามเนื้อของ ของต้นคอด้วยนะครับ แล้วก็มี มะเร็งด้านนี้ด้วยนะครับ ก็ระยะเปลี่ยนนะครับ เพียงแค่ ห้าหก เดือนเนี่ยคุณเสียโอกาสไปแล้วนะครับ เพราะว่า เดิมเนี่ยก้อนมันเล็กแล้วก็รักษาง่ายนะครับ พอมันก้อนใหญ่ขนาดนี้รักษายากขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ก็ยังยินดีจะรักษานะครับ แต่ว่ากลับตัวช้าไปหน่อย หมอคิดว่าถ้าไม่ดีควรจะต้องรีบมาแล้วนะครับ วันนี้สั้นๆแค่นี้ครับ